มีตู้ให้เล่นเยอะแยะเลย โบนัสยูฮูสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ Bagache Channel วันนี้เราอยู่ที่ Takayama เรามาร้านคาเฟ่ปาจิงโกะ คาเฟ่ปาจิงโกะที่เนี่ยเขาไม่ได้เล่นเพื่อการพนันนี่เขาเล่นเพื่อความสนุกก็ได้เป็นของชำร่วยสำหรับคนที่ไม่เคยลองเล่นอ่ะมาลองเล่นดู อยู่ในใจกลางตัวเมืองทาคายาม่าเลยเดิน 5 นาทีจากสถานีรถไฟก็ถึงแล้ว ชื่อร้าน Ebis cafe Pachinko มีภาษาอังกฤษสามารถแนะนำวิธีเล่นให้พวกเราได้ด้วย นี่เมนูอาหารมี soft drink มีกาแฟ เป็นคาเฟ่ที่แบบว่ามาผ่อนคลายมานั่งเล่นได้ อันนี้อร่อยทาคายาม่าราเมง noodle 1 บอลเท่ากับ1เยนมีตู้ให้เล่นเยอะแยะเลย มีความยากตั้งแต่เลเวล1เลเวล2เลเวล3เลเวล4เลเวล5ก็คือความยากยิ่งเยอะแจ็คพอตที่เราจะได้ก็ยิ่งมากขึ้นด้วย เวลาเขาเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ย อันนี้ก็คือมูลค่าของรางวัล เวลาแลกกลับคืนมา 40 เยน 20 800 ถุงเท้า 400 เยนไพ่สีทอง โอเคก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูแล้วกัน โอเค รอเหรียญมันแลกออกมา1บอล1ลูกอ่ะมันเท่ากับว่า1เยนเมื่อกี้แลก 1,000 เยนก็ 1,000 ลูก แล้วดูดิ 1,000 ลูกเราจะเล่นประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วกัน ว่าเราจะได้เท่าไหร่ แต่มีอย่างเดียวคนที่มาเล่นปาจิงโกะเนี่ยต้องอายุเกิน 18 นะครับ หนักมากเหมือนกันเลยนะ อยากเล่นตัวไหนอ่ะ แล้วแต่เลยฮะ
You can choose deluxe mode or basic mode.
โอเค ลองเล่นแบบ basic เลย แล้วก็ put this into
Yes. And you turn the handles.
yeah
The ball shoot out from here to like this way.
โอเค
At first.
อ๋อ ก็คือตัวนี้เป็นก้านหมุนควบคุมความเร็วของการยิงลูก ซึ่งลูกมันจะพุ่งออกมา วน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 ถ้าพุ่งแรงไปมันจะวนแล้วตกอีกข้างหนึ่งทันที เขาให้แนะนำว่าพุ่งให้มันตรงประมาณตรงนี้ แล้วมันจะได้หล่นไหลมา ตัวลูกบอลเนี่ยมันลงตรงนี้
And game will start.
แล้วเกมมันถึงจะเริ่ม อ๋อ เนี่ยไปแล้วไปแล้ว เข้ามาเข้ามา มาแล้ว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  มาแล้วหนึ่ง โอ้ อ๋อ And what is it? ปุ่มเนี้ยเขาเอาไว้เหมือนว่าตีเล่นมัน for fun ก็คือไว้กดสนุกเพราะบางทีมันจะมีเอฟเฟกต์ว่าเวลา เกิดอะไรขึ้นแล้วแบบตีตีก่อน เออ โอ้ ไม่ใส่ว่า ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ โอ้ เสียงมันสูงมาก แจ็คพอตแจ็คพอตไรแจ็คพอต นี่
右を狙ってね。
อ๋อ เต็มเลย คือแสงสีมันสนุกอ่ะแค่เห็นแสงสีก็เพลินแล้วอ่ะ หมดแจ็คพอตแล้วนี่คือสิ่งที่เราได้กลับมา เท่าเดิมป่ะ โอ้รู้สึกว่าหนักกว่าเดิมอีวาดีกว่านะ เรามาตู้ที่เราเล็งไว้ตอนแรกคืออีวากิเลียน สอนรายละเอียดอีกทีได้ไหมว่าแบบเล่นยังไง วิธีเล่นอ่ะใส่เหรียญเข้าไปก่อน เราจะใส่เหรียญเข้าไปก่อน ให้มันอยู่ในเครื่อง เสร็จแล้วมันจะอยู่ที่ตัวหมุนซึ่งเวลาเราหมุนอ่ะมันจะมีความแรงของมันอยู่ แต่ทำไงก็ได้ให้เหรียญมันอยู่เข้าไปตรงกลาง พอมันเข้าไปตรงกลางเสร็จตัวเกมจริงๆมันถึงจะเริ่มเล่นเป็นเหมือนสล็อตวิ่งมาเป็น7 7 7เรียงแนวขวางแนวทะแยงแนวอะไรก็ตามนั่นแหละเป็นตัวทำให้เกิดแจ็คพอตพอมันเกิดแจ็คพอตเสร็จปุ๊บเหรียญก็จะคืนเรามากลับมาที่เขาเขียนว่าเลเวล1ถึงเลเวล5คือเรื่องความยากของการออกแจ็คพอตพอความยากมันมากขึ้นเรื่องรางวัลแจ็คพอตมันก็ได้มากขึ้นมันมีหลายแบบเลยอันนี้เป็นตู้แบบดู mechanic มาก ขณะที่อันนี้อยากเล่นเพราะว่าชอบอีวา โอเคเดี๋ยวมาลองเล่นอีวาดูอีกสัก5 นาที 5 นาที ว่าได้เท่าไหร่
総員第一種戦闘配置。
頑張ってね。
総員第一。
頑張ってね。
มาแล้ว จะได้ไหมจะได้ไหม อ๋อ มันเหมือนจะหยุดแล้วมันไม่หยุด Stop stop หยุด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  เหมือนเมื่อกี้เนี่ยมันจะได้แล้วแล้วมันก็เด้งลงมา ไม่ลงลงกลาง เนี่ยแต่ถ้าเกิดหมุนแรงเนี่ยบิ๊กหมุนแรงไปมันจะไปฝั่งนี้ กลับมานิดนึง ก็หมุนแค่แบบหมุนแค่ลงมานิดนึง ต้องแบบดูดีๆอ่ะถึงจะได้ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว ไม่ได้ไม่มีอะไร กดเพื่อความสนุก
私を誰だと思ってんの？
อันนี้คือกดเพื่อความสนุกอย่างเดียวเลย บิ๊กหมุนแรงไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนตู้ได้เวลาเปลี่ยนตู้ มาแล้ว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  โบนัสยูฮู เนี่ยมานี่ไงมันจะมาลงอย่างนี้นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย โอ้ได้อีกแล้ว โอ้ ไอ้ตรงนี้เป็นระบายเหรียญนะครับไว้ข้างมาข้างล่าง ข้างล่างแล้วก็กดเอา ไม่เวลากดเนี่ยต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆระบายมันนะเพราะถ้าเผลอระบายหมดปั๊บมันจะไปพุ่งเข้าไป ก็คือเมื่อกี้ถามเขาว่าตู้หนึ่งมันมีแจ็คพอตได้กี่ครั้งเขาก็บอกว่า มัน infinity เลยแล้วแต่ตู้เลย คือตอนนี้เขาเปลี่ยนกระบะให้เราไปแล้วว่าหนึ่งกระบะเนี่ยกระบะที่สอง จะเปลี่ยนตู้แจ็คพอตนะแก จะไปเล่นแกกิโลเลยนะ โอไมวะ
お前は死んでいる。
โอ้ไมวะชินดิว ตู้สุดท้ายเคนชิโร่10 นาที 10 minutes
ขอเสียงเลย
โอไมวะชินจิรุ That another one is Nani Nani โอไมวะชินจิรุเราพร้อมกับเคนชิโร่แล้วเราใส่ พร้อมที่จะบิดกันแล้ว มาแล้ว ได้แล้ว อันนี้เลเวลอะไรเลเวล3นี่เลเวล2มาไหม ไม่ได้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  ยังไงยังไงยังไง ยังไง อ๋อ ครบ10 นาที จากที่เต็ม2ถัง เหลือแค่นี้ เหลือแค่นี้เราเหลือแค่นี้แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราเล่นกันสนุกสนุกแล้วกันก็เอาจริงๆความยากของแต่ละตู้มันก็ไม่เหมือนกันระบบโดยรวมคล้ายๆกันคือตอนแรกคือเราบิด ตัวเหรียญนะให้มันลงช่องก่อนแล้วหลังจากนั้นเกมมันจะ active ระบบเกมมันเหมือนสล็อตเล่นยากไหมไม่ยากเราแค่ค้างมือไว้อย่างเดียวแล้วก็ไอ้ที่ปุ่มให้กดอ่ะก็คือมันเป็น activity ให้เราเวลาตอนเล่นอ่ะมันสนุกดีมาลองเล่นดูแล้วกันปาจิงโกะนะครับเล่น for fun อย่างเงี้ยเล่นแค่ 1,000 เยนแล้วเรามาลองดูว่าเราจะได้คืนเท่าไหร่ก็เดี๋ยวไปแลกคืนกันดีกว่า แล้วก็นี่จะเป็นเครื่องนับเหรียญว่า ได้คืนทั้งหมดเท่าไหร่1,000 thank you 1,382 เยนเย่คือได้มา300ทีเนี้ยไอ้ที่ได้มาทำอะไรก็มาแลกของฝากของเมือง Takayama ที่นี่มีของฝากมากมายอันนี้มูลค่า 1,000 1,000 1,500 จ้าอันนี้กระเป๋า 1,500 3อัน 4 3 12อันนี้เป็นคาเฟ่ปาจิงโกะนะครับก็มาร่วมสนุกแล้วกันรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Bagache Channel ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับแล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามชมแล้วกัน บายอีวา